สวัสดีครับนะฮะ <coughs> ขอเดินทางมาดูตลาดขายของป่าอยู่นะครับ อยู่บนอำเภอภูพานนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเด้ออย่าเฝ้า อย่าเฝ้า เพราะว่าช่วงนี้ฤดูของป่าออกนะครับ เราจะพานะครับน้องๆนี่เพิ่นจะมาดูว่าไปมาเลยเร็ว เดินขายของป่าเพิ่นบ่เคยเห็น
ที่ใช้ถุงยางถุงยาง
ฮะใช่สวัสดีจ้าไว้นี่
เขาเจ้าเห็นมันมีดอกกระเจียว
กระเจียว
มีแอปเปิลน้อย
<laughs> แอปเปิล
ไม่ใช่แอปเปิลน้อย
น้อยหยัง
มะม่วงหาวมะนาวโห่
เออแม่นละ
โอ้กินแล้วส้มๆเพิ่นดอก
ไม่เลย
พอกินแล้วจนรับตา
เออ <laughs> ไม่มีบ่
บ้านเรามี
เธอดูดอกกระเจียวสิ
เห็ด
มีสีชมพูด้วย
แถวเจ้ามีบ่กระเจียวบ่มีบ่
บ่เคยเห็นเลย
บ่มีบ่เคยเห็น
บ้านเขาบ่มี
จักมันเป็นจะได้ต้นมันเขาก็ยังบ่ฮู้ดอกกระเจียวแต่ฮู้แต่ชื่อมันว่าดอกกระเจียว
บ่ ป้าสิพาไปหาเนาะเพื่อนค่อยเลยจน
มีจะบอก
เคลียร์ออกเออเลย
เราไปหาเลยดิ
เออ
เราไปหาเลยสิ
ป้าด
เจ้ยเธอ
<coughs> ดูเห็ด
อ๋อ
ตัวนี้เห็ดผึ้งอยู่
อันนี้หมก
เห็ดผึ้งมันบ่อ้ายนี่
หมกอะไรคะ
ผักหวานครับ ผักหวานครับ
เห็ดผึ้งนะครับทุ่งเท่าไหร่นี่
อันนี้200ครับ
200 200 บาท <laughs>
ดู200แบบมีคนเจีย
เอามากันจ้า
วิธีเลยสมัย10,000กีบ
10,000 กีบ
กับปันประบักกันน่าจะวิธีธรรมดาซื้อจะปันบัก
ประมาณเซียว อย่างในห่อนี่ครับ
ผักหวานครับ
ผักหวาน มีบ่ผักหวานแถวเจ้า
เออมีวิธีก๋วยเจียว
มีบ่อ๋อแล้วนี่เห็ดเพาะ
ซื้อไปเนี่ย
นี่นั่งเพจดูสิ
เราจะซื้อไปทำ
กิโลนึงบ่อ้ายนี่หรือว่าเท่าไหร่
350
350 บาท <coughs> ไอเลย350 บาท
นี่มันยังพี่
กระเบ
ผักอย่างนะ
ผักอีลอกครับ
อีลอกบ่อีลอกอีลอก
แม่คน
กระเบะมันไม่กระเบะใช่ไหม
บ่อีลอกเด้
ลองไหม
อันนี้อยู่เทิงภูพานเนาะ
อายุมันดอกเอ้
ยุ่มผักหวาน
ผักหวาน
ตัวไหนที่เนาะ
แม่นอันนี้200
ที่เพิ่งเพราะว่า
วิธีแล้วน้องเครียดไก
ที่ระบบ
<coughs> โอ้ย
ไก
เออ
ไอขนาด
ในปกเจียว
ไปยังไปเบิ่งทางพุ่นล้านพุ่นเนี่ยว่ามีคือกันบ่ไปหลายๆร้านเขียดกบมี
มีฮอดอึ้ง
บักมี บ่แม่นเลยโอ้อึ่งตัวเดียว
เด้อ เดี๋ยวส่งกับตัวไปได้
เจ้าของร้านบอก
หาลกนะ
ถามหน่อย
<laughs> ไอ้งามอยู่บ่
สูดดูสูดดูตลอดทางนี้ประกาศตัวอย่าง
เฉพาะในเมนบ่เฉพาะ
เม่นเสียพ่อนี่เหรอ
ฮะ
เสียพ่อนี่
350
แฟนเนาะเขาตรวจ
มองอยู่มองเล่น
เรียกนะมองหาเห็ดเพาะ
มองไงเพราะ
งามตา สะอาดงามตาเหลือเกิน
เดี๋ยวพามาเบิ่ง อีกหนึ่งร้านสองร้านจริงมันเป็นแถวยาวเลยนะครับ พูดฟ้าพูดนะ เดี๋ยวให้ย่างเลาะไปเบิ่งพุ่น มะไฟ ขาย <coughs> ก็ขายคล้าย ๆกัน
เห็ดปวกพร้อมนี่
หึ
นี่เห็ดปวกนี่
แม่นบ่
เม่นเหรอ ไม่ได้จู่
โอ้เห็ดปวกออกเลยเว้ยทางนี้
ว้าวเห็ดปวกดำมาออกแล้วเด้อคุณเจ้า
ปวกตาบอยู่บนปวกด
ปวกตาบ
ของเทเนี่ยเท่าไหร่นี้
อันนี้200ค่ะไม่ได้
200
เออจูมเลย200
อันนี้นี่
อันนั้นนี่พ่อนั่งค่ะป้าเนา
ร้อย
จ้ะ
ไม่ลอย
หัวไปในมันร้อยไป
200นี่หนัง
บากระลำตัวเลยนะ
เออ
เกือบ200,000เนาะ
เออ
สองเส้นละ300
เออแสนเนาะแสนกว่าเนาะ
เกินกว่า
แม่นเลย
อันนี้เห็นไหม บ้านเราสมีเนี่ยจะได้บีทีกันแต่3,000
20,000
3,000กีบ
โหเด้อบัดหมื่นเด้อ
โอ้ยบืนนะ
ไม่ต้องเต้นไม่ต้องเต้น
นี่กี่แหละดึงเต็ดปากตาเลยทีเดียวเรือหาบุญ
โอ้ยไอใช่ป่ะ คอแห้ง
ไปขายมืด
ก็นี่ไว้
วันต้องไปขายมืดเลยว่ะ
เมื่อจะถ้าขายพวกเราก็ไปขายตลาดดึกอีกค่ะ
เออ
เพราะว่ามีตลาด ทุกออก ตลาดวารินค่ะ หนูอยู่บ้านบอลหนูมาขายอยู่นี่คือ
อืม
เดี๋ยวเราขายแล้วเราก็ลูก
อยู่บ้านไหนนะ
มันบอเดินหาค่ะ
โอ้บอกไปให้ นี่พอคนนึงไปสอน พอบ่อเดือนห่างง่ายไปกูทง
อ๋อ
จักซื้อเลย
ไป ย่างไปเบิ่งร้านน้ำพุ่นทางหน้า
เมื่อไหร่
เดี๋ยวลุงผมย่างไปทางหน้าเด้อขึ้นทางหน้าพุ่น
เดี๋ยวจะเอารถไปเลย
เออได้ครับ อันนี้เห็ดปวกอย่างนะเขาเอิ้นนะ
ปวกจับ
ปวกตาบ
เป็นไง
ใหญ่เนาะ จังใดก็ คักขนาดพี่น้อง
คำนวณ ที่ คือข่าว
นี่อานุปีหน้าเดือนปีหน้านี่เพิ่นสิมาขอเอื้อยสาว21 ปีเพิ่นอยู่ประเทศลาวเพิ่นสิข้ามมาประเทศนี้
อยู่เมืองไหน
อยากได้เพิ่นอยู่ประเทศลาวแต่ว่าสิมาเฮ็ดงานอยู่กับเอื้อยหนู แต่บ่รู้ผู้ใดสิผู้ใดรับรองบ่บ่แน่ใจ
<coughs> ไปต่อ เดินต่อ ฮะ
อันนี้มันก็ไปช่วยเฮ็ดที่บ้านอยู่บ้านเขาแต่อยู่บ้านก็จะเอาแต่ขี้ดินเนาะนั่นนึงก็เอายางมาต่อยลวด
อ๋อนี่มันหนาโพดบ่
อันนี้มันหนามันคักละเอียดก็มันก็บ่เพ
<coughs> อ๋อถนน มันว่าถนนหนาอย่างมาต่อยเพหนา
ไม่ไล่มันนะ
แม่น
ไม่บ้งวะ
พาสาวๆมาชมตลาดของป่านะครับ อยู่อำเภอภูพานเนาะนะครับ พิกัดนี้ก็เมื่อกี้ออกแถว ก่อนถึงถ้ามาจากตัวเมืองสกลก็มาฮอด ก่อนถึงเขื่อนน้ำพุงนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ ก็ของเยอะดี ติบข้าวหวดใส่รถขายของ
ติบข้าวครับ
ใส่ข้าวแซ่บสุติบเมนบ่
ครับผมแซ่บ
อันนั้นก็นึ่งข้าวสุกสุอัน
ครับผม
อ๋อล่ะผ่านห้านนี่ผ่าน
ผ่านครับ อันนี้ตากปลากระเฮงทุกอัน
ตาปลากระแห้งกระด้งนี่นะ
ครับผม
โอ้ใส่โอ้เห็ดปวกเนาะโซออนเอา
อันนั้นสุกแล้วค่ะถุงละ200ค่ะ
สุกแล้วเห็ดเพาะถุงละ200ว่าซั่น
เห็ดปวกกระทุงละ200งามแท้
หลายหลายหลายกว่าอยู่บ้านนั่นเนาะ
เอออันนี้200
เจ้าเห็ดน้อยเหรอ
ฮะ
เจ้าเห็ด
บ่มันมีหลายของเดี๋ยวคุณละมันมีโบกี่ของ
ดอกตุ้ม
ฮะ
ดอกงามขนาด
นั่นละ
ซื้อใส่เราเนี่ยเด้อ
เอออยู่ไสบอกเนี่ย
อยู่ใส่
อยู่บ้านอย่างถามแล้วเลย
อยู่บ้านยังก็ยาย
อยู่ภูพานจ้ะ
อยู่ภูพานจ้ามาซื้อใส่เรา
ภูพาน
อยู่ภูพานมาซื้อใส่
จังหวัดอะไร
อยู่จังหวัดสกลนคร
เออเริ่มถึกแล้วเว้ยเริ่มรู้จักแล้ว
นี่มาซื้อใส่เพื่อนเย็นนี่นะโบเพลงดอกกองละ300 400นี่เลยจ้า
ใช่
<laughs> มีแต่เห็ดงามๆดอกงามๆเลยหมักกองในเลือกเอาเลยจ้านี่นี่แม่ค้าเพิ่นกระใจดีนี่ยายเพิ่น
ไปต่อ เอาจนสุด
เข้าเบิดทุกห้าน
เข้าทุกห้านบ่ได้ซื้อจักห้าน
แม่ค้ามา
เอาพามาเบิ่งเนาะ
เต็มที่เลยหิวนะ
เอาย่างเจ้าครับย่างโอ้ผม <coughs> ไอคอแห้ง เบ้าหลาย
โอ้ใหญ่อันนั้นนอนขึ้นนี่ไอเพิ่นไอหูจะอื้อว่าซั่น
ไป
ยายฉันก็ ยายยังมานอนนะ
อันนี้เพิ่นละ มีอย่างเนี่ย มีอีลอก ถ้าเจ้าบ่มีบ่อีลอกบ่
มีแต่กระเบน
บ่ อันนี้มันสิแกงแซ่บเด้
พี่เอกกู
อีหยัง อ๋อ
ตัวถุงดูพี่มือเฮาเคนเฮาเคน
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดู
สาวยู เธอดูนี่ในธงนั้นเฮาแคนเฮาแคนใน
ก็เลยออกลาย
อืม
มันเป็นช่วงฤดูฝนฤดูหา
ถุงเท่าไหร่นี่
ถุงละ600ค่ะ
ถุงละ600 บาท
โลหนึ่งค่ะ
มาใส่
มันเป็นเห็ดปวกออกใหม่จ้ะ
อือฮึ
ออกวันนี้เลยจ้ะ
วันนี้เลยสดๆวันนี้เลย
ใช่เลยค่ะ
บ้านอยู่ชวนพี่เอกก็ออก
บ่มีแล้ว
ไม่ตกไหม
ว้าในที่กระตากระยังเลย
หน่อไม้หน่อไม้ แถวบ้านเจ้ามันสิออกอยู่บ่เฮ็ดแนวนี้หรือว่าบ่ออก ออกอยู่บ่
ตามเลย9 ขีด
ยังบ่ฮอดยามมันบ่
ยังบ่ทันได้บ่ฮอนยาวสิแล้วมันก็แตกคือแล้วมันก็โล
อ๋อกะสิมีคือกันแม่นบ่ อ๋อ นึกว่า <coughs> บ่มีเนาะเขาเจ้าแห่งหลายเลยเจ้าเนาะแห่งหลายกว่าเนาะ
นี่แหละจะหลายกว่า
อืม อ่ะโอเคขอบคุณนะครับ แวะมาดูนะฮะเอาเดี๋ยว พวกเราก็
ไป
ไป
เจ้าของร้านเขาสิอยากหายแล้ว
บ่แล้วสิเป็นอย่างเฮา ก็มีโอกาสมาดูมาเลือกเอาแล้วแต่มาเบิ่งมาหยังก็ได้ ไปบ่พูดเลยเขาข้ามไปแล้ว พอบ่ไปเบิ่งอยู่บ่พอแล้วบ่ โอเคครับ นี่ก็ bye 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 bye
มื้อหน้าสิพามาเบิ่งเห็ดปวกใหม่ได้จ้า
ครับ เดี๋ยวรอรถก่อน <laughs> รอก่อน คลิปนี้สวัสดีจ้า